Music Arms.
นั่น สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วกับเรื่องอะไรวะเรื่องมันง่าย
เรื่องมันง่าย อื้อหือ
ครับผมเป็นไงพี่สบายดี
สบายดีครับ
สบายดีผมก็ถามอย่างนั้นแหละผมเพิ่งเจอพี่ปืนเมื่อกี้แหละ
ครับผมเพิ่งออกจากป่ามา
อุ้ยไอ้ปิ๊ก เก้าอี้หัก
ครับ
ครับผมวันนี้เรื่องมันง่ายเรื่องมันง่ายก็เราก็จะมาพูดถึงเรื่องอะไรที่มันง่ายๆเว้ย
ครับผม
ครับผมวันนี้เนี่ยหลังจากเนี่ยพี่ปืนเล่นตอนแรกผมเห็นพี่ปืนเดินเข้ามาใช่ปะ
อือฮึ
จับกีตาร์ปุ๊บโหจิ้มใหญ่เลย
อือฮึ
ปกติพี่ก็จิ้มอย่างนี้
อืมจิ้มพี่ใช้นิ้วเก่ง
เหรอปกติฝึกไง
อ่า นิ้วก็ มันก็ต้องฝึกจิ้มจิ้มแหละ
อะไรนั่นแน่ครับผมก็คือว่าเวลาพี่ปืน tapping เนี่ยผมสังเกตหลายครั้ง
ครับผม
pick แม่งหายไปไหนวะ
อ่าฮะ
เคยสังเกตป่ะว่าแบบเวลาที่มือกีตาร์เก่งๆหรือ วงที่มันแบบเจ๋งๆอ่ะบางปกติเล่น pick อยู่ดี
อ่าฮะ
อยู่ดีแม่ง pick แม่งหายไปเว้ยแม่งใช้นิ้วจิ้มแม่งใช้อะไรอย่างเงี้ยมันเกิดจากอะไร
อืม อือฮึ
มันหายไปไหนพี่ปืนมันหายไปไหนพี่
จริงๆเขาใช้อย่างนี้ครับสมมติเวลาดีดๆใช่ไหม พอจะจิ้มปุ๊บปุ๊บ ทันไหม
เกินไม่ทั
ไม่ทัน
นมันมีวิธี
มันมีวิธีอ่ะให้พี่เจนอธิบายดีกว่าอ่า
อ่ะ พูดอย่างนี้ดีกว่า pick เนี่ยสำคัญมากครับเพราะว่า pick เนี่ยมันอยู่กับมือเรา
อือฮึ
ทีนี้เนี่ยการที่ pick มันจะเป็นส่วนหนึ่งกับมือเราเนี่ย มันเป็นเรื่องที่จำเป็น
ครับผม อือฮึ
pick ปกตินะครับเวลาผม เมื่อก่อนเวลาผมฝึกกีตาร์ใหม่ๆเนี่ยการจับ pick นี่แม่งก็ยากแล้ว
อือฮึ
เพราะการจับ pick เนี่ยเราต้องวางในลักษณะที่มันจะต้องเป็นลักษณะเนี้ยคือเทคนิคของผมนะไม่รู้ใครแต่ว่าเวลาผม
อือฮึ
ถ้าตั้งมือตรงอย่างเงี้ย pick มันต้องชี้ไปข้างหน้าอย่างเงี้ย
ครับผม อือฮึ
นะ pick ชี้ไปข้างหน้าถ้า
อืม
pick มันอยู่อย่างนี้นี่คือมันจะติดดีดยังไงวะ
อ่าฮะ
ถูกป่ะ หรือ pick อยู่อย่างนี้จะดีดยังไงวะใช่ป่ะ
ก็ใช่อ่าฮะ
pick มันต้องอยู่ประมาณนี้ครับคือชี้ไปข้างหน้าหลังจากที่เราแบบยื่นมือตรงอย่างเงี้ยมันอยู่ข้างหน้า
ครับผม อืม
ซึ่งก็อย่างนี้นี่คือหนึ่งอย่างแต่ในการที่มันอยู่ในมือเราเนี่ยเราเล่นอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย เสร็จปุ๊บก็กล้องซูม <laughs> เสร็จปุ๊บทีนี้ ผมจะ tapping ผมจะทำยังไงวะ
เออ
บางทีก็อาจใช้นิ้วกลาง บางคนไม่ถนัดนิ้วชี้ทำไง
ครับผม ครับผม
บางคนใช้นิ้วกลางนะแต่ผมไม่ถนัดนิ้วกลาง
เออ
ผมใช้นิ้วชี้ผมทำยังไงผมอะเวลาผมอยู่บนรถเมล์
อือฮึ อือฮึ
เราอย่างแรกที่คนส่วนใหญ่จะลืมคิดไปคือการใช้ชีวิตอยู่กับ pick
อือฮึ
จริงๆนะพี่
ครับผม
เล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยใช้ชีวิตอยู่กับ pick เนี่ยสำคัญมากคือถ้าผมเก็บไว้อย่างนี้ผมจะใช้วิธีการ
อืม
นี่ซ่อน
อือหืออันนี้ I love you แล้วป่ะเนี่ย
อะไรอยู่ไง ใช่ไหม I love you อย่างนี้
เออแล้วมันอยู่ตรงไหนครับ
แล้วถ้าอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่
โอ้ยกีตาร์ไอ้เก้าอี้มันจะฆ่ากูวะเนี่ย เหมือนมันจะหักเลยพี่ก็คือปิ๊กเนี่ย
ครับผม อือฮึ
เราต้องอยู่กับมันให้ได้คือเวลาผมนั่งบนรถเมล์
อือฮึ
ผมไปไหนมาไหนเนี่ยผมจะฝึกเก็บปิ๊ก
อ่าฮะ
ซ่อนปิ๊กกลับมาใหม่
อือฮึ
ผมก็กลับไปเก็บปิ๊ก
อือฮึ
เก็บปิ๊กอยู่อย่างนี้
อือฮึ
ไปปุ๊บเข้ามาใหม่
อืม
ผมก็อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยพี่ปืนเคยฝึกป่ะ
พี่ไม่เคยฝึกเลยนี่พี่
พี่ไม่เคยฝึกใช่ไหม
ไม่พิ้วขนาดเจนะ
ปกติผมก็พิ้วอยู่แล้วพี่ปกติผมก็พิ้วอยู่แล้วพี่ปกติผมก็พิ้วอยู่แล้วพี่
<laughs>
<laughs> คือเอาง่ายๆครับเทคนิควันนี้ก็คือการที่ใช้ชีวิตอยู่กับปิ๊กปิ๊กมันหายไปไหนมันไม่ได้หายไปไหนครับแต่ว่า
อือฮึ
ศิลปินส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้การเก็บปิ๊ก
อือฮึเก็บยังไง
การซ่อนปิ๊กอยู่ในมืออย่างเงี้ยผมอยู่อย่างนี้ปุ๊บผมสามารถที่จะเก็บปิ๊กแล้ว
ครับผม อืม
ผมกลับมาใช้ได้ใหม่
อือฮึ
แต่ถามว่าเนี่ยเอาจริงคนไม่เคยเก็บอะ ไปลองเนี่ยแม่งไม่ถนัด
เออ
จริงๆ
นี่ดูอย่างนี้อาจจะพิ้วนะแต่ผมก็ทำไม่ได้เหมือนกันเนี่ยทำอย่างนี้
นะฮะ ก็แล้วแต่
ทำไม่ได้
ใช่ป่ะครับคืออันเนี้ยเก็บอย่างนี้แต่ว่าพี่ปืนเนี่ยเขาจะใช้นิ้วกลาง
ทำที่ไม่ถนัด อืม ครับผม
ใช่ไหม ผมใช้นิ้วกลางเป็นหลักพี่ปืนก็จะแบบใช้นิ้วกลางแบบจิ้ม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 อย่างเงี้ย
อือฮึ
อือฮึ
มันสะดวกดีมันไม่ต้องเก็บไงก็มันก็เออได้เลยอ่า
ใช้นิ้วกลางตลอด
ครับ <laughs> น้ำลายกระเด็นเลย <laughs> โทษทีโทษทีครับ อ่ะมันไม่ใช่มีประโยชน์แค่ตอน tapping
เกา
เวลาเก่า
เคยสังเกตไหมว่าเวลาเราเล่นกีตาร์เสร็จปุ๊บเฮ้ยเราอยากจะเกานี่ไงให้ผมก็จบแล้วพี่
อ่ะ นี่ไง อือฮึ
นี่สมมติผมจะเกาผมเล่นกีตาร์ปิ๊กอยู่
อือฮึ
นั่นแน่เอาสักหน่อยเอาสักหนึ่งห้า แต่ผมอยากจะเกาผมอยากจะใช้นิ้วบ้าง
ครับผม อือฮึ อันนี้มันจะไม่ได้เบส
มันจะไม่ได้เบสมันจะแบบ
เออ
แป่งใช่ป่ะแต่ผมอาจจะแบบเก็บอย่างนี้
อ่า อืม
ผมใช้วิธีเก็บอยู่ในมือผมอาจจะเล่นเป็น
อ่า มาเลย
อยู่ไหนปิ๊กหายไปไหน
อยู่นี่
อยู่นี่ <laughs> ปิ๊กอยู่นี่
อือฮึ
ผมเก็บอยู่อย่างนี้ เฮ้ยมันเหมือนยากนะเว้ยเอ้ยมันเหมือนง่ายนะแต่ลองต้องลอง
อือฮึ มันง่าย ต้องลองฝึก
ผมใช้เวลาอยู่กับมันประมาณใช้เวลาไม่นานครับอาทิตย์หนึ่งคือผมไปเรียนนั่งรถเมล์ผมก็เอาปิ๊กมาจับอยู่ในมือเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องยากนะเว้ย
อือฮึ ครับผม
การที่เอาปิ๊กมาอยู่ในมือแล้วก็นั่งรถเมล์ดิฟังเพลงไปดิจะฟังอะไรก็แล้วแต่ใช่ป่ะ
อือฮึ
ดูผู้หญิงเต้นก็ได้นั่งดูไปก็จับปิ๊กกำไปกลับมาใหม่กำไป
อืม
เนี่ยครับนี่คือสำคัญมากปิ๊กมันไม่ได้หายไปไหนแต่ว่ามันมีวิธีการเก็บปิ๊ก
ครับผม
เราควรจะ เหมือนเราเล่นมายากลเราควรจะต้องเก็บ ให้มันอยู่ในมือเราอย่างเงี้ย
อือฮึ
โดยที่เราถนัดมือตอนนี้ผมถนัดแล้วผมก็เก็บอย่างนี้ปุ๊บผมกลับมาอย่างนี้
อือฮึ อือฮึ
ใช่แต่ผมเล่นไม่เก่งผมก็เลยเล่นอะไรไม่ได้เยอะแต่ว่าผมก็เก็บได้
อืม
นะอันนี้ก็คือวิธีการเก็บปิ๊กมันอาจจะดูเหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมพี่สอนอะไรที่มันดูไม่ค่อยมีอะไรเลยวะแต่ว่ามึงลองดิ
อืม
เพราะว่าบางคนแม่งลืม
ครับผม
บางคนมันลืมเล่นๆอยู่ปุ๊บวางปิ๊กไว้ที่หัวเข่าก็เล่นไปบางทีไปหายไปเอาปิ๊กหายไปไหน
อืม เอ้า
เห็นปะล่ะ
อือฮึ
มันจะหายไปได้ยังไงก็มันหล่นไปข้างล่างใช่ป่ะแต่ถ้าเราอยู่ในมือเราอ่ะเราก็
อืม
control ได้
ครับผม
ก็เนี่ยอย่างเงี้ย ปิ๊กก็อยู่ในมือผม
ครับผม
เราได้ sound ของนิ้ว
อือฮึ
ได้ sound ของอะไรมันก็เพียงพอแล้ว
อ่า
ใช่ไหมฮะไม่ต้องเพียงครบ3นิ้วก็ได้หรือถ้าคนจะเก็บได้กูจะเก็บอย่างนี้ก็ได้
อือฮึ
กูเก็บไม่เป็น <laughs> เก็บอย่างนี้อ่ะ หรือที่โป้ง แล้วแต่คนว่ะเอาอย่างเงี้ยแต่ว่าลองฝึกดูครับอย่าไปอมไว้ใต้ลิ้นหรืออะไรไปใส่ไว้ในหูอันนี้มันไม่ถนัด
ครับผม ฝากมือเบสก็ไม่ได้เดี๋ยวมือเบสดีดไม่ได้
ใช่ถูกต้องนั่นแหละเดี๋ยวไปฝากนักร้องร้องแม่งอมอีก นั่นแหละครับก็ลองฝึกดูครับการใช้ชีวิตอยู่กับปิ๊กมันไม่ใช่เรื่องยากแต่มันไม่ได้ง่าย
ครับผม ครับ อืมอันนี้ผมว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับน้องๆที่เริ่มต้นเล่น
ครับ จริงๆจริงๆ
ใช่
แค่จับปิ๊กอยู่ในมือเนี่ย
อือฮึ
ยากแล้วแต่การที่จะใช้ชีวิตอยู่กับมัน
อือฮึ ครับผม
ในช่วงเวลา3นาที1นาทีชั่วโมงหนึ่ง มันต้องอยู่กับมันให้ได้
ครับผม
ผมเก็บอยู่อย่างนี้ผมก็อยู่ได้เห็นไหมครับว่า
อือฮึอือฮึรักทุกคน
เราควรรักทุกคน อะไร <laughs> ไปลองฝึกดูก็ไปกำแบกลับมากลับใหม่เก็บปิ๊ก
ครับผม ครับผม อือฮึ
กลับมาจับใหม่
อือฮึ
ใช้เวลาอย่างเงี้ยอยู่กับมันนั่งรถเมล์ทำอะไรก็ตาม
ครับผม
ฝึกเอาครับมันช่วยคุณได้เอ้าจริงอุ้ย
โอ้ย
อุ้ย บอล มึงแกล้งกูโอเคครับ เอาเป็นว่าอุ้ย เอาเป็นว่าตอนนี้เก้าอี้ผมพังแล้วครับผมวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับผมฝากไว้ด้วยครับกับเรื่องมันง่ายครับผมสวัสดีครับไอ้บอล
ครับผม
ฆ่ากู
Music Arms.